คุณแม่น้องยูกิ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ การเรียนของน้องตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะคิดเลขใช่ไหมคะเขาจะต้องทดแล้วก็จะคิดนานอันนี้เป็นผล จากการเรียนที่นี่เลยค่ะเขาก็ รู้สึกเขาจะพัฒนาขึ้นคิดเลขเร็วขึ้น โดยที่ไม่ต้องทดค่ะ
อืม
ทั้งบวกทั้งลบแล้วก็คูณเขาก็จะเริ่มแม่นขึ้นหลังจากที่เรียนที่นี่ผ่านมาหลายเดือนนะคะ
ค่ะ
ต่างกับเมื่อก่อนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
คิดนานมากแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองแต่ตอนนี้เขารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สามารถตอบโจทย์ได้เร็วขึ้นคิดได้เร็วขึ้นนะคะ นี้เราต้องบอกที่มาที่ไปนิดหนึ่งว่าเมื่อก่อนคุณแม่เคยเห็นคุมอง หลายๆที่นะคะที่เปิดมา <coughs> ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะให้ลูกเรามาเรียนหรือเปล่าให้เรียนดีไหมความรู้สึกคุณแม่เหมือนไม่กล้าเข้ามาเหมือนแบบคุมองแบบกลัวลูกเราไม่สามารถเรียนได้ในความรู้สึกคุณแม่นะแต่เห็นน้องเขาอยากมามากเลยเพราะว่าเขาไปที่โรงเรียนแล้ว มันมีวิชาเลขอะค่ะที่น้องเขาเรียนแล้ว เขาบอกคุณแม่หนูอยากเรียนเพราะว่าเพื่อนๆอะเวลาคุณครูถามแล้วสามารถยกมือตอบได้แต่ตัวเขาเองอะ ตอบไม่ทันเพื่อนหนูอยากเรียนก็คือย้ำอยู่ตลอดเวลาหนูอยากเรียนพอดีมีคุมงที่เมืองเอกเปิดพอดีคุณแม่ก็เลยอ่ะลองดูแล้วกันถ้าอยากเรียนก็ลองเข้าไปดู มันก็เลยแบบพอได้มาเรียนจริงๆแล้วที่ประทับใจเลยคือแบบมีการบ้านให้เขาได้ทำทุกวันเป็นการฝึกฝนไปในตัวค่ะก็เลยทำให้น้องเขาแบบเกิดวินัยในการ เรียนด้วยแล้วก็ มีความรับผิดชอบมากขึ้นอันนี้ที่คุณแม่ประทับใจในตัวคุมองเลย นะคะ
ค่ะ
วิธีการแก้ปัญหาก็คือคุณแม่คอยจะบอกเขาบอกว่า ไม่ต้องกังวลในสิ่งที่เราทำไปไม่ต้องกลัวผิดให้เขาทำไปก่อนเพราะว่าถ้าผิดเนี่ยเราสามารถถามครูได้แล้วก็ให้คุณครูแนะนำได้อันนี้คุณแม่ก็จะคอยบอกน้องเขา อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แม่อยากจะให้ผู้ปกครองท่านอื่นเนี่ยลองเปิดใจกับที่ศูนย์คุมองดูแล้วก็มาลองเรียนดูนะคะให้น้องๆมาลองเรียนดูเพราะว่ามันเป็นการฝึกทักษะแล้วก็ทำให้น้องมีพัฒนาการในการคิดโจทย์ได้เร็วขึ้นสามารถคิดเลขได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องทดแล้วก็มีความมั่นใจในการตอบคำถามได้มากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมานะคะ ค่ะ
อืม